อะไรทำไมมันกลิ้งขึ้นอย่างนี้วะ ทำไมมันไปอย่างนี้วะคือ มันเป็นปัญหาสงสัยให้ผมเนี่ยมันสงสัยมาเกือบ80 ปีแล้วเฮ้ยมันกลิ้งไปยังไงดูดิ ดูดิ ดูดิมันกลิ้งขึ้นอ่ะ ซึ่งมันเป็นปัญหาคาใจสำหรับหัวหน้าเผ่าเป็นอย่างมากสำหรับ เนินพิศวงเนินพิศวงมันเป็นยังไงถ้าเกิดเส้นทางจากจังหวัดตากไปแม่สอดเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางขึ้นแต่ถ้าจากแม่สอดลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางลงแต่ลักษณะเนี่ยเรามองด้วยสายตาเปล่านะข้างหน้ามันจะเป็นถนนลาดขึ้นลักษณะนี้เข้าใจไหม
อืม
มันจะเป็นถนนลาดขึ้นแต่ นะผมก็อยากพิสูจน์เช่นเดียวกันมันเกิดข้อสงสัยอะไรตั้งมาตั้ง80 กว่าปีแล้วนะมันเป็นทางขึ้นนะ อันนี้คือขวดน้ำเดี๋ยวดู นะเห็นไหมมันกลิ้งไปได้ยังไง ดูดิมันกลิ้งขึ้นมันกลิ้งขึ้นมันกลิ้งขึ้นแต่ผมวางขวดลงไปปุ๊บ นะ เห็นไหม มันไปยังไง อะไรทำไมมันกลิ้งขึ้นอย่างนี้วะ ทำไมมันไปอย่างนี้วะคือ มันเป็นปัญหาสงสัยให้ผมเนี่ยมันสงสัยมาเกือบ80 ปีแล้วเฮ้ยมันกลิ้งไปยังไงดูดิดูดิ ดูดิมันกลิ้งขึ้นอ่ะ มันกลิ้งขึ้น ดูดิ แล้วจะหาว่าผมโกหก เห็นไหม เนี่ยมันเป็นทางขึ้น ดูดิ เนี่ยมันเป็นทางขึ้น เห็นไหม เนี่ย เฮ้ยมันมาได้ยังไงวะ มันคืออะไร และทำไมมันขึ้นได้ และทำไมมันขึ้นได้ ในเมื่อผมเดินเนี่ยมันยังเหนื่อยขนาดนี้ดูดิ มันขึ้นไม่ได้ยังไงวะ สงสัยไหม
อืม
นี่คือที่มาที่ไปสำหรับคำว่าเนินพิศวง ลองมองไปดูเป็นยังไง มันต่ำนะ
มันต่ำ
มันต่ำนะ
อืม
เดี๋ยวไปลองดูใหม่อ่ะ มันต่ำนะ มันเนี่ย ดูดิ สงสัยไหม เป็นไง งงไหม งงไหมเนี่ยมันสูงไหมมาดูใหม่มาดูใหม่
เออ
ดูใหม่ เนี่ยผมเดินลงไปข้างล่างนะ
อืม
เดินลงไปข้างล่าง
อันนี้คือเดินลง
อันนี้คือเดินลง
<laughs> เฮ้ยเท่ว่ะ
ฮะ
เท่ว่ะ
เท่ไหม
เขารับด้วยนะ
เนี่ยทางขึ้นแล้วโอ้ มันไปยังไงเห็นไหมมันขึ้นยังไงวะ
เนี่ย เราเคยเห็นแต่ในคลิปอ่ะ
เฮ้ย มันไปยังไงวะ
เนี่ย
นี่
ขวดน้ำกลิ้งขึ้นเองอ่ะ มันมีอะไรดึงดูดปะวะ
มันคือพลังจิตไง เออแล้วทำไมมันขึ้นได้วะ ทำไมมันขึ้นได้วะ ทำไมมันขึ้นได้ทำไมมันขึ้นได้อะ อะไรวะ
สงสัยอ่ะ
อ่ะ ก็คือมันเป็นปัญหาคาใจสำหรับผมมา80 กว่าปีแล้วแหละ น่าใครมีคำตอบก็
อืม
คอมเมนต์มาด้วยแล้วกัน
อืม
ใครดูอยู่ที่ไหนอย่างไรคอมเมนต์มาให้หัวหน้าผมด้วยแล้วกันคือแบบงงอ่ะ แทงเข้าไปสูงไหม
สูงค่ะ
ไหม พี่ยังสงสัยเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงผมก็สงสัยเช่นเดียวกันไง <laughs> สงสัยไหม เฮ้ยกระบอกน้ำมาดูดิ มันไหลขึ้นอ่ะ เห็นไหมพี่ยังสงสัยเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ไอเราอุตส่าห์เดินทางมาจากภาคอีสานน่ะเพื่อมาดูเนินเดียวอ่ะ
อืม
ไหลครับ
ไหลค่ะ
นี่นะพี่ออกมาดูเหมือนกัน
อ่า
ดูดิดูดิมันไหลขึ้นอ่ะ
พี่เขามาดูสงสัย นี่ไง
เห็นไหมมันไหลขึ้นอ่ะมันไหลขึ้นยังไงวะ ผีหลอกกูหรือเปล่าวะเนี่ย เออจริงๆอยู่อ่ะ
มันหยุด
ทดสอบแล้วทดสอบแล้ว
ทดสอบ ทดสอบหลายรอบแล้วนะ เราทดสอบหลายรอบนะ เนี่ยค่ะพี่ๆเขาก็มาทดสอบเหมือนกับเรา ที่เนินพิศวง <laughs>
ขวดน้ำมันขึ้นได้อย่างไร
เห็นไหม
ฮะ ก็ดูดิ
มา
ก็ดูดิ มันขึ้นยังไงอะดูดิ ดูดิโอ้โหอย่างเร็วเลย120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห สงสัยมา80 ปีแล้วเนี่ย พี่หายสงสัยยัง ดูดิดูดิโอ้ยอย่างเร็วอะกลิ้งเลยอะดูดิ
มันก็ขึ้นไม่หยุดนะมันก็กลิ้งมาไม่หยุดนะวีดฟาดเลยนะ
มาได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ